แวบอยู่ในป่าแล้ว ขอหาไปเต็มที่แป๊บนึง เข้าป่ามาปุ๊บ เจอเห็ดผึ้งหนึ่งดอกเลย ถึงจะไม่ค่อยงามเท่าไหร่ แต่มันก็คือเห็ดผึ้งหวานเฮ้ยตกใจ ไม่ใช่กิ้งกือโอ้ยกิ่งไม้ เห็ดผึ้งหวานอิตาเลียน อันมีค่ากลิ่นหอม รสชาติดี ถุงมือก็เอามานะ คุณหลอกดาว <laughs> เห็นจากข้างบนในหัวแบบ แหว่งมากตรงนี้งามงาม ไม่ไกลกันเท่าไหร่ อีกหนึ่ง <laughs> ได้แล้ว เย้ดีใจจังเลย มีใครเห็นเห็ดไหม เดินมาอีกแป๊บเดียวเอง นี่นี่นี่เห็นกันไหม นี่ อุ๊ย ไม่เป็นไรนิดหน่อย มีดก็เอามานะเนี่ยเหน็บอยู่ที่เอวนี่แหละ <laughs> นี่เห็นชัดมากเลยอะ นี่หนึ่ง ไม่อยากจะเชื่อเลยอะ เราตาดีมาก นี่สอง อย่าถามนะคะว่าเห็ดอิตาลีทำไมดอกเล็กจัง ไม่เล็กหรอกค่ะ <laughs> มันมีโอกาสโตได้อีก แต่ไม่มีใครปล่อยให้มันโตหรอกนะ อุ๊ยอุ๊ยเพราะชาวอิตาเลียนคลั่งเก็บเห็ดผึ้งหวานมาก มากๆ ไม่มีใครปล่อยให้มันดอกใหญ่แล้วกลับมาเก็บนะ ไม่เหลือนะคะ นี่ขี้เหร่ ก็เก็บ แล้วเราไม่มีวันเจอหมดนะ ดูป่านะคะ กว้างใหญ่ไพศาล ใช่ไหม ข้างล่างข้างบน ใครจะดูหมดอ่ะ พี่มิก เดินอยู่ไกลๆโน่นนะคะ ต้องพักดื่มน้ำหน่อย ไม่ไหว หอบจนคอแห้ง ชื่นใจ กินน้ำเสร็จแล้ว เดินลงมาหน่อย เจออะไร ใช่เห็ดผึ้งไหม มองไกลๆที่มันใช่นะ มีใครเห็นหรือยัง เฮ้ย ไม่ผิด แน่นอน นู่นนู่นนู่น ใช่จ้ะ หลังคาเธอนี่ ซ่อมใหม่เลยเนี่ย <laughs> พังอย่างรุนแรง กำลังเกิดเลย โอ้ยตะมุตะมิ มีมี <laughs> ตะมุตะมิ น่ารักจริงๆ ดูดิ ดอกแบบนี้เราก็เอา เห็ดผึ้งอิตาลีนะคะ อร่อยรสชาติดีมีกลิ่นหอม มีราคา เอาหมด เห็นแต่ไกลเลยทุกคน ที่กูไก่ต้องกระซิบเพราะมีคนเข้ามา โอ้ยสวยมากนี่ แฟดด้วย เอา คุณหลอกดาว ดูจี หลอกอย่างรุนแรง รีบถอดรีบถอดรีบถอด มีสองหนุ่มอิตาเลียนอยู่ไม่ไกล ยังหนุ่มมากเลยนะ ถอดเสื้อด้วย หันหลังก่อน เพราะเราเจอเห็ดหัวแหว่งแต่ไงเราต้องเก็บจ้ะ โดยด่วน เข้ากระเป๋าโดยด่วน เขาเจอเห็ด เขาเจอเห็ด พี่มิกบอกไปดีกว่า เบื่อไอ้สองคนนี้ <laughs> เรฟถึงบ้านแล้วมาอวดเห็ดกันนะคะ ของพี่มิกก่อน นี่ตะกร้าคู่ใจ เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ ผลไม้ <laughs> นี่ของพี่มิกได้มาแค่สาม นี่ของกุ๊กไก่ ของกุ๊กไก่ ของกุ๊กไก่
Eh, sì.
ของเขาหมดเลยของเขาหมดเลย <laughs> คือเฮ้ยหัวไปไหนวะเนี่ยเฮ้ย หัวอยู่นี่ คือรู้เลยอะว่าเป็นเห็ดที่แบบ เพิ่งจะเกิดซะส่วนใหญ่นะคะ เฮ้ยเขาได้เยอะเหมือนกันนะนี่ มาเสียบตรงนี้สักหนึ่งดอก อ๋อ มีแก่งอมอยู่ดอกเดียวเองนะที่พี่มิกได้มาดอกนี้นะคะ แหว่งบ้างอะไรบ้างแต่เห็ดผึ้งที่อิตาลีนะคะ งดงามเสมอมีค่าเสมออร่อยเสมอ อุปกรณ์ตัดขาเห็ดนะคะกินข้าวเย็นเสร็จแล้วก็จะมาตัดขาเห็ด เริ่มจากดอกแก่นี้ก่อน ทุกคนขึ้นนอนกันหมดแล้ว ดูหลังคา ท่านเจ้าที่หรือคุณพิทักษ์เขาก็ยังอุตส่าห์เหลือไว้เนาะ หรือเขากินไม่หมดหรือยังไงไม่รู้ กินไปเมื่อคืนนี้แล้วประมาณว่าเฮ้ยอิ่มแล้วเดี๋ยวคืนนี้มากินใหม่ เราไปเจอไปเก็บมาสกอนอะไรแบบนี้เนาะ เฮ้ย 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 ไม่นะเฮ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ขอตัดตรงนี้ อ่ะตรงนี้สะอาดสะอ้าน ขาวจั๊ว ดูตรงนี้สิ อ๋อแค่หน่อยเดียวเองตรงนี้ กลิ่นแรงมากเลย พี่มิกนี่เหนื่อยมาก เมื่อวานไปกับเพื่อนที่ทำงาน ได้มาแค่สี่ดอก ไปอีกที่หนึ่ง หาเห็ดรอบแรกๆ หลังจากที่หยุดมา หลายเดือนมันก็จะเหนื่อยแบบนี้ ความรู้สึก <laughs> แต่ถ้าไม่ได้เห็ดนี่เหนื่อยกว่านะ ถ้าได้เห็ดแล้วแบบ ชื่นใจ ค่ะแข็งมากเลย ดอกนี้น่ารักเลยอะ สำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่นะคะ ชาวอิตาเลียนไม่ตัดขาเห็ดกันในป่านะ เพราะถ้าแฟนคลับเก่าๆจะรู้นะว่าชาวอิตาเลียนบ้าเก็บเห็ดมาก ไม่ใช่บ้าคลั่ง แค่ได้ยินว่าตรงนั้นได้เห็ดตรงนี้ได้เห็ดพูดต่อๆกัน โอ้ยไปถล่มป่า ทั้งๆที่มันจะมีไม่กี่ดอกก็ไปกัน เราก็เป็นหนึ่งในนั้นล่ะ <laughs> ถ้าไม่ใช่ถิ่นเรานะ เราฟังจากคนอื่นมา เฮ้ย เขาบอกเพิ่งไปมาได้เห็ด หรือใครไปมาได้เห็ด เราก็จะไปดู ถ้าถิ่นเรายังไม่ออก ถ้าถิ่นเราออกเราไม่ไปถิ่นอื่นเลยนะ เราจะไปแต่ที่ของเรา ที่ของเรานี่เราจะเฝ้าไว้เลย เราจะกะเวลาถูก เราจะไปทุกๆสี่วันสามวันแบบเนี้ย เห็ดของที่อิตาลีนะไม่สวยเหมือนที่อื่นหรอกแต่ว่า ความอร่อยนี่ ชนะเลิศนะคะ ไม่ใช่ว่ามันสวยสู้ที่อื่นไม่ได้แต่มันไม่มีโอกาสมากกว่า โตมาหน่อย คนก็เก็บ โตมาหน่อยทากก็กินบ้าง น้อยมากที่จะเจอใหญ่ๆสวยๆที่จะลอดหูลอดตาคนอื่น แล้วก็ไม่มีเหมือนประเทศอื่นนะคะที่ เห็ดสวยๆเป็นกลุ่มๆรอให้คนไปเก็บไม่มีหรอก พวกฝรั่งประเทศอื่นเขาไม่กินกันแบบชาวอิตาเลียนแน่นอน ฝรั่งอิตาเลียนนี่โหย นิยมมาก ขณะที่สนามบินอ่ะเออยังมีขายเป็นของฝากเลยนะสนามบินที่อิตาลีนะคะมีเห็ดผึ้งหวานแห้งขาย เป็นของฝากจากอิตาลีล่ะ ราคาก็ไม่ถูกเลยนะ เพราะว่ารสชาติมันดี กลิ่นมันหอมนะคะ ฝรั่งอิตาเลียนถึงนิยมเก็บแล้วก็นิยมกินกัน แล้วเขาก็จะมีแบ่งเขตด้วยนะ ว่าทางไหนมันจะอร่อยมากกว่า ตรงไหนยิ่งอากาศดีคือไม่หนาวจัดตรงนั้นเห็ดผึ้งจะยิ่งหอมยิ่งอร่อย ขนาดจังหวัดเราอ่ะเขายังมีแบ่งโซนเลยนะว่าโซนไหนเห็ดอร่อยโซนไหนเห็ดไม่อร่อย ที่อร่อยที่สุดในจังหวัดเราก็ ภูเขาแถบบ้านเรานี่แหละ เพราะมันอยู่ต่ำนะคะมันอยู่ไม่สูงมาก ดอกนี้ ดอกนี้ไม่มีตำหนิเลยนี่ แฝด แฝดผู้น่าสงสาร น่าสงสารจริงๆ ดอกนี้ก็ไม่มีตำหนิเลยนะเนี่ย แตกหน่อยนึง ที่ชาวอิตาเลียนเขาไม่ตัดขาเห็ดในป่า เพราะว่า เขาไม่อยากให้ใครเห็นนะคะ ว่าเขาเก็บเห็ดได้ ว่าตรงไหนมีเห็ด ไปตัดขาเห็ดตรงไหน ก็คือ เดี๋ยวคนก็จะรู้ที่เก็บเห็ด ห่วงอะ เขาห่วงกันมากเลย ห่วงจนแบบเรากลุ้มอะ เพราะสามีเราก็เป็น พี่มิกก็เป็น เฮ้ย งามงามเนาะ ตะมุตะมิ ตัดขาหมดแล้วนะคะ เห็ดผึ้งหวานของเรา ได้มาชามหนึ่งย่อมๆเลยนะนี่ ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ก็ หั่น ตากแห้งจ้า อบแห้งนะรอบนี้เพราะว่าไม่มีแดดแล้วนะคะ เอาไปตากไม่ได้แล้ว ต้องใส่เครื่องอบ